สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับยาคูนะครับ ประโยชน์นะครับที่หลายท่านรู้ก็คือ ช่วยให้ เราดื่มมาแล้วนะครับ ทำให้ดีต่อร่างกายนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่หลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ ก็คือ เมื่อเวลาเราปวดท้องนะครับ หรือท้องร่วงท้องเสียนะครับ เราสามารถ ทานยาคูนะครับ เพื่อ บรรเทาอาการ ปวดท้องท้องร่วงท้องเสียได้นะครับ ก็ถ้าใครท้องเสียนะครับ ก็ ดื่มยาคูนะครับ ขวดหรือ2ขวดนะครับ แล้วอาการนั้นก็จะค่อยๆหายไปนะครับสำหรับยาคูนะครับ ประโยชน์นะครับ ส่วนถ้าเราดื่มหมดแล้วนะครับ ขวดอย่าไปทิ้งนะครับ มีประโยชน์ มากมายนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับ ผม ก็จะ มานำเสนอนะครับ ว่าประโยชน์ของขวดยาคูเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ